เอาผม แล้วเราก็มาถึงคำขอสุดท้ายของปราสาทบิชอนนะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับผม เราไม่สามารถไปรับ quest นี้ได้ครับผม ต้องทำยังไงครับผม ให้เรามาที่เนี่ยครับผม มาคลิกที่ตรงเบาะแสครับผม มันก็จะมีบอกนะครับผม เนี่ยครับผม ต้องการคำขอครับผม แกมคำสั่ง เก็บธงหัก เป็นคำขอนี้ครับผม คำขอนี้อยู่ตรงไหนครับผม ก็นี่ครับผม มาที่เมืองบิชอนนะผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม นี่ครับผมคำขอนี้นะครับผม แกมคำสั่ง เก็บธงหัก ให้เรามาทำคำขอนี้ก่อนนะครับผม quest นี้นะครับผม อาวุธสังหารเทพนะครับผม เมื่อเรากดคลิก quest นะครับผม มันก็จะไม่เดินไปให้นะครับผม แต่ว่ามันมีใบบอกอยู่นะครับผม นี่ครับผม ให้ไปกำจัดเอาชนะปีศาจในเขาวงกตบิชอนนะครับผม เราก็เปิดแผนที่ขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็พื้นที่บิชอนนะครับผม เขาวงกตบิชอน น่าจะเป็นตรงนี้ครับผม เขาวงกตบิชอน อยู่สีเหลืองเนี่ยครับผม บอสตัวสีเหลืองครับผม ชั้น 3 นะครับผม ให้เราว้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับผม ก็ปล่อยตีไปครับผม นี้ 5/240 ครับผม ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผม เพราะคนเยอะนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม